สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปอยใน Cloud the Series อีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ปอยจะพาทุกคนไปรู้จักกับ
โซลูชันที่ทำให้ทีมพัฒนาซอฟต์แวร์นะคะ สามารถที่จะ develop และ deploy ให้ทำงานได้ง่ายดายและรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ
จะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
Google Cloud Serverless นะคะ คือ Fully Managed Service Platform ที่เราสามารถ develop and deploy application และฟังก์ชันได้โดยไม่ต้องจัดเตรียมจัดหา Computing Service ใด ๆ เลยค่ะ ระบบเนี่ยยังสามารถที่จะ scale ได้แบบอัตโนมัติ และคิดค่าใช้จ่ายตามการใช้งานจริงอีกด้วยค่ะ
โดย GCP นะคะจะเป็นผู้ดูแลในส่วนของ Infrastructure ของเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดทำให้เราอะค่ะสามารถที่จะทำงานได้สะดวกมากขึ้นค่ะ และตัวอย่างของ Serverless ที่ GCP มีให้บริการนะคะ ได้แก่ Cloud Function และ Cloud Run ค่ะ
ตัวที่ หนึ่ง ก็คือ Cloud Function นะคะ ที่เราสามารถนำโค้ดของเรานะคะ ไปทำงานได้โดยไม่ต้องจัดเตรียมเซิร์ฟเวอร์หรือคอนเทนเนอร์ใด ๆ เลยค่ะ เท่านี้นะคะเราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้แบบ Trigger ตามอีเวนต์ในลักษณะ Function as a Service ได้นั่นเองค่ะ
สำหรับหนึ่งในภาษาของ Cloud Function Support ไว้ ได้แก่ Python Go Node.js และ พี เอช พี ค่ะสำหรับการนำ Cloud Function มาใช้งานนะคะ สมมุติว่า User นะคะมีการอัปโหลดรูปภาพลงบน Cloud Storage นะคะ แต่ว่าต้องการที่จะทำให้รูปเนี่ยมีขนาดเล็กลงก่อนนำไปลงบน Cloud Storage เพื่อที่จะให้รูปภาพอะค่ะมีขนาดที่ไม่ใหญ่จนเกินไป และก็ไม่เสียค่าพื้นที่ในการจัดเก็บ ก็สามารถที่จะนำเอา Cloud Function นะคะมาช่วยได้ โดยการเขียนโค้ดเป็นฟังก์ชัน เมื่อรับรูปภาพจาก User แล้วก็นำมาบีบอัดให้เล็กลง และนำส่งต่อไปยัง Cloud Storage ค่ะ และในส่วนของการคิดค่าใช้จ่ายนะคะ ก็จะคิดตามจำนวนอีเวนท์ที่เกิดขึ้น และมาต่อกันที่ Service ที่เรียกว่า Cloud Run กันค่ะ
สำหรับตัว Cloud Run นะคะ คือ Fully Managed Compute Environment สำหรับ Deploying และ Scaling ระบบ Containerized Application ค่ะ
สามารถนำเอา Container Deploy ได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าแอปพลิเคชันนั้นนะคะ จะถูกเขียนขึ้นด้วยภาษาโปรแกรมอะไรก็ตาม และการคิดเงินนะคะ ก็จะคิดราคาตามจำนวนการ Request บวกกับ ซี พี ยู และ Memory ค่ะ ซึ่ง Cloud Run นะคะ ก็จะมี Free Tier ให้ใช้งานต่อเดือนด้วย แต่บอกก่อนนะคะว่าบาง region เท่านั้นค่ะ และการคิดราคานะคะ ก็จะแบ่งตาม ซี พี ยู Allocation Mode ดังนี้ค่ะ ซี พี ยู only during request นะคะ จะเป็น allocate ซี พี ยู เฉพาะแค่ตอน process request เท่านั้นค่ะ และ ซี พี ยู always allocate จะเป็น allocate ซี พี ยู ทิ้งไว้ตลอดเวลา ตั้งแต่เปิดจนถึงปิดเครื่องเลยค่ะ เรามาดูข้อดีของ Serverless Computing กันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ตัว Serverless นะคะ เป็นแบบ no server management เพราะ Serverless ไม่ต้องยุ่งยากในเรื่องของการจัดการและการดูแลเซิร์ฟเวอร์ค่ะ และยังมี Automatic Scale นะคะ ที่เมื่อไม่มีการใช้งานก็สามารถที่จะ scale ลงให้เหลือศูนย์ได้ และเมื่อ User มีการเข้ามาใช้งานเยอะๆนะคะ ก็สามารถที่จะสเกลเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับการใช้งานได้เช่นกันค่ะ อีกอย่างเลยก็คือแค่เขียนโค้ดของฟังก์ชัน หรือมีแอปพลิเคชันที่อยู่ในรูปแบบของคอนเทนเนอร์อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถ deploy มาใช้งานได้อย่างสะดวกและรวดเร็วเลยค่ะ ได้ข้อมูลกันไปเยอะเลยนะคะ กับ Serverless ตัวช่วยที่เหมาะกับหลาย ๆ ธุรกิจ และเหล่า Developer นะคะ ก็ไม่ต้องมานั่งกังวลเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้อีกต่อไปค่ะ และถ้าหากว่าใครมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงาน และติดตามข้อมูลข่าวสาร เทรนด์ดีๆ เทรนด์ใหม่ๆ จากพวกเราก่อนใครได้ที่ช่อง Tangerine ค่ะสำหรับวันนี้ปอยต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ